สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้นะคะ วันจะมาขอพูด วันขอพูดว่าครั้งสุดท้ายจริงๆ วันขออภัยที่ต้องพาทุกคนมาฟังเรื่องดราม่าเยอะแยะมากมายนะคะ วันต้องขออภัยมากๆเลยค่ะ เพียงแต่วันน่ะ เรียกว่าเรามีอาชีพทำคลิปถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตเรา แล้ววันเล่ามาตั้งแต่ต้นค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของแม่และครอบครัวใหม่ของแม่ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่วันจากไปแล้ว ลุงที่เคยเป็นสามีแม่วันแต่งงานใหม่มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว มันติดใจตรงนี้นะคะ ตรงที่มันมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินค่ะ ไม่ใช่สมบัติ มันไม่ได้มีค่าอะไรเลยนะคะ มันไม่ได้มีมูลค่า แต่มันคือของใช้ส่วนตัวของแม่ แล้วที่สำคัญนะคะ แม่เขาเก็บของของลูกที่มันเป็นที่ระลึกของลูก ทุกวันนี้ลูกโตหมดแล้ว อัลบั้มรูปเอย เสื้อผ้าลูกเล็กๆอะไรแบบเนี้ย น้องแกของน้องแกของอะไรแบบเนี้ย ไปกับแม่ด้วย แม่อยู่ในบ้านหลังนั้นมา ยี่สิบสาม ปีค่ะ บ้านหลังนั้นเมื่อก่อนไม่ใช่บ้านแบบนี้ ที่มันเป็นบ้านแบบนี้มา เพราะว่าแม่อยู่กับลุงมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี ทุกวันนี้บ้านหลังนี้เริ่มต้นจากการไม่มีบ้านและที่ดินติดจำนองก็กลายเป็นไม่มีภาระหนี้สินและมีบ้านที่น่าอยู่มากเลยค่ะทุกคน ใครเข้าไปอยู่ก็อยู่ได้อย่างสุขสบาย เราติดใจตรงที่ว่าลุงแต่งงานแล้วไม่บอกเราสักคำ ในฐานะที่เรายังคงเป็นลูกของแม่และในบ้านหลังนั้นยังมีทรัพย์สินของแม่อยู่ค่ะ สิ่งที่เราต้องการคือ มันควรจะบอกพวกเราสักนิดนึงค่ะว่า พวกหนูลุงจะแต่งงานใหม่นะ แค่นั้นจบเลยค่ะ มันจะไม่มีอะไรหลังจากนั้น แล้วพวกเราอ่ะจะไปขนของของแม่ ออกมาจากบ้านของลุงค่ะ มันก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว ซึ่งเมียใหม่ไม่มีใครเขาอยากเห็นหรอกค่ะทุกคน เราอยากให้ลุงเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ไม่ได้ว่าเราพูดเอาดีเข้าตัวนะคะ วันคุยกับน้องมาตั้งตั้งนานแล้วค่ะ คือมันปากชาวบ้านนะทุกคน เวลาลุงเขาไปคุยกับสาว สาวแก่แถวบ้าน ก็จะมีการพูดปากต่อปากลุงแกจะมีเมียใหม่หรือเปล่า เอานู่นอันนี้มา ตลอดระยะเวลาสองปีหลังหลังจากที่แม่เสีย ไม่รู้ว่ากระดูกแม่ เย็นหรือยังด้วยค่ะ เราก็ได้ยินข่าวเรื่องลุงไปมีสาวมาหาลุงที่บ้าน อันนี้มันคือประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มคนบางกลุ่มในจังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ สาวม่ายหญิงม่ายไม่ว่าจะแก่ขนาดไหน เขาก็อยากมีคู่กันค่ะ เรื่องของเขาอันนี้ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ไม่ติดใจอะไรเลยค่ะ เรื่องของเขา แต่เราก็ได้ยินมาตลอดว่าลุงมีมีมีหญิงโสดอะพยายามมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เขา <laughs> จบค่ะ ไม่อยากพูดเรื่องของคนอื่นจริงๆ วันก็ติดตามมาตลอดค่ะ ว่าลุงจะแต่งงานใหม่ไหม ลุงจะอะไรไหม คือของของแม่ วันอยากไปเก็บด้วยตัวเองค่ะ อยากไปทำความสะอาดให้ลุงให้ให้บ้านเรียบร้อย เพราะน้องๆอยู่ที่บุรีรัมย์ก็จริง แต่แต่ละคนเขาก็จะยุ่งมีภาระหน้าที่ค่ะ วันตั้งใจจะไปทำด้วยตัวเอง แล้วคิดว่าลุงคงไม่รีบอะไร เพราะมันมีของใช้ของแม่อยู่ที่นั่น และแม่อยู่ที่นี่มา ยี่สิบสาม ปีค่ะ ก่อนที่แม่จะเสียชีวิตนะคะ เราติดใจแค่นี้ที่ลุงไม่บอกล่วงหน้าให้เราได้ไปเก็บของค่ะ และมันติดอยู่ตรงวัวของแม่ เราเรียกว่าวัวของพ่อกับแม่ของเราค่ะ ที่แม่น่ะเอาติดตัวไปด้วย คือแม่เขาไปสร้างครอบครัวใหม่กับลุง เราไม่ได้อยากได้วัวคืนอะไรนะคะ แต่เรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าวัวเป็นภาระลุงจะเหนื่อย เพราะว่ามีหลายตัวค่ะ เราก็วันก็ฝากน้องให้เคลียร์เรื่องวัวของของของแม่ให้จบ หลังจากที่วันกลับมาเมืองนอกแล้วให้ขายหรือว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งหรือจะยังไง คือเอาจริงๆนะ วัวต้องแบ่งกันนะคะ ทุกคนวัวต้องแบ่งกัน อาอาจจะ ไม่ไม่จำเป็นต้องคนละครึ่งแต่คุยกันนะคะ คือต้องคุยกันค่ะทุกคน แต่ว่าปรากฏว่าลุงอ่ะเขาแต่งงานใหม่ไม่พอ เขาขายวัวทั้งหมด เพื่อเอาเงินไปแต่งงาน โดยไม่บอกพวกเราสักคำค่ะทุกคน ถามว่าเราติดใจเราโกรธเราอะไรหรือเปล่า ในฐานะลูกของแม่ค่ะ ลุงต้องบอกและให้เราเข้าไปเคลียร์ของของแม่ออกจากบ้านลุงให้จบก่อนเท่านั้นเอง เพราะเรารู้ว่าปากชาวบ้านแถวนั้นเป็นยังไงนะคะ และเรารู้ว่าลุงมีพวกของลุงด้วย เรากลัว จะมากัดหัวเรากันค่ะทุกคน วันก็บอกน้องเราว่าห้ามไปย้ายของคนเดียวเด็ดขาด วันรู้ค่ะ สังคมหมู่บ้านวันวันรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราไม่ได้ไปอยากได้ทรัพย์สินอะไรของลุงนะคะ เราอยากได้แค่ของใช้ส่วนตัวของแม่เรา เราไม่อยากให้ใครทิ้ง และไม่อยากให้ใครจับแตะต้องของของแม่เราแค่นั้นเองค่ะ แล้ววันนี้น้องวันก็ไป ย้ายของจริงค่ะ แล้วนางไปคนเดียวจริงค่ะ นางก็เลยถูกรุม แบบในคลิปทุกคนฟังนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเสียหาย เขาบอกว่าสิ่งที่วันโพสต์ไปนะคะ ว่าลุงขายวัวแม่โดยที่ไม่บอกเราอ่ะ เขาว่าเราทำไม่ถูกเขาจะแจ้งความ ฉันเป็นคนโพสต์เองค่ะ แจ้งได้นะคะ แจ้งความให้เอาความเดือนธันวามกราปีหน้านะคะ เดี๋ยวกลับไป คือบอกตำรวจไว้ว่าเดี๋ยวฉันกลับไป มาจับได้ที่สนามบินเลยนะ ตรงไหนผิดมานะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวรอมานะคะ ให้มาให้ไวพวกปากดีๆอ่ะให้ไว นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะแจ้งความดิฉันเป็นคนโพสต์ คลิปนี้ดิฉันก็เป็นคนลงค่ะทุกคน ขอบคุณน้องๆของพี่ทุกคน ขอบคุณนะนะน้ำตาจะไหล ขอบคุณที่ทุกคน รักษาความเป็นแม่ของวันไว้ เราไม่ได้อยากได้ของลุงใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าลุงฟังคลิปนี้อยู่เหมือนที่หนูพูดค่ะ ถ้าลุงจำได้อะไรที่แม่สร้างกับลุง ถือว่าเป็นของลุงทั้งหมดค่ะ เพราะแม่ใช้ชีวิตร่วมกันกับลุง แต่ถ้าลุงจำได้ว่าตรงไหนเป็นเงินหนู ลุงทุบทิ้งให้หนูด้วยค่ะ หนูไม่เอาค่ะ หนูไม่เอาคืน แต่ถ้าลุงจำได้ลุงทุบทิ้งไปเลยค่ะ นะคะ มันจะได้จบสิ้นกันนะคะ แค่นั้นเองค่ะ ทุกคนฟังคลิปนี้นะคะ แล้ววันขออนุญาตเอารูปลุงมาลงด้วย วันจะบอกทุกคนว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ลุงอยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวเรา ในฐานะพ่อของเราค่ะ มันจบลงแล้วนะคะ แล้วมันจบลงด้วยดี วันไม่มีอะไรติดใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ อยากแค่ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์นี้ เพราะวันรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่คนรอบบ้านจะมารุมกินหัวพวกเรานะคะ วันถึงอยากให้ลุงคุยกับพวกเราสองคน คุยกันเอง แล้วแบ่งทรัพย์สินกันเองเงียบๆนะคะ เพราะทุกเรื่องมีแค่ลุงกับเราเท่านั้นที่รู้ แค่นั้นเองค่ะ และบอกจริงๆค่ะว่าพวกเราไม่ได้อยากได้อะไรเลย แค่อยากให้จบกันในฐานะลูกของเมียเก่า แล้วลุงจะไปมีเมียใหม่ จะไปมีเมียเมียกี่คน แล้วแต่หลังจากนี้คือขอให้ลุงอยู่อย่างมีความสุข แล้วพวกเราก็ไม่ไปยุ่งวุ่นวายค่ะ แล้วเราจะได้ยินเสียงลุงว่าเรานับถือศาสนาพุทธ เราก็ไม่ควรจะแบบเหมือนกับตัดเยื่อขาดใย ไม่ตัดเยื่อขาดใยหรอกค่ะลุง แต่ว่าไม่ไปยุ่งแล้ว ไม่ไปยุ่งแล้ว เพราะวันนี้มันทำให้เรารู้ว่าตลอดเวลา ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา เราเข้าใจผิดหมดเลย และวันที่ไม่มีแม่อยู่ ลุง คือคนอื่นจริงๆ ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดจนได้เห็นกับตาตัวเองค่ะ ขอบคุณมาก ขอให้ลุงอยู่อย่างมีความสุขของลุงต่อไป เท่านั้นเอง คลิปนี้จะพูดถึงเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราเหลือก็คือลุงเขาพยายามจะขายวัวทั้งหมด แต่มีวัวหนึ่งตัวที่มันดื้อมาก มันกระโดดลงมาจากรถที่เขาจะเอาเข้าโรงเชือด ลุงเขาก็เลยบอกเราว่างั้นตัวนี้เขาไม่ขาย เราก็เลยขอตัวนี้กลับมานะคะ ถ้าวัวตัวนี้ไม่กลับมาให้น้องๆตัดสินใจขายไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดตัดปัญหาไป แต่ถ้าเขายอมกลับมาอยู่กับเรา เขาก็จะมาอยู่กับ เอ่อวัวหลายตัวที่แม่เคยขายให้น้า ก็ยังอยู่ที่บ้านของวันอยู่นะคะ ก็ให้เขามาอยู่ด้วยกัน แล้ววันจะช่วยค่าเลี้ยงวัว เพื่อจะจะเก็บมันไว้เป็น เป็นความทรงจำดีๆเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นคือเรากับลุงไม่ติดค้างใดๆกันทั้งสิ้น ก็ขอให้ลุงอยู่กับครอบครัวใหม่อย่างมีความสุข เราก็แอบดูอย่าง ห่างๆ แต่ไม่ได้ห่วงใยอะไรแล้ว หมด หมดสิ้นความสัมพันธ์จากเหตุการณ์ที่เราเห็น ในครั้งนี้นะคะ แต่ถามว่าเราจะลืมลุงไปจากชีวิตไหม มันลืมไม่ได้หรอกค่ะ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา มันก็นานอยู่นะคะ เรายังไม่ได้แก่อัลไซเมอร์นะ แก่เมื่อไรก็ลืมเองแหละนะคะ แต่ก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันค่ะ ก็นั่นแหละ แม่ของฉันไม่น่า ไม่น่าเลยนะคะ แต่ก็ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้เราโตขึ้นในทุกๆวัน และขอบคุณน้องๆและน้าๆที่แสดงเจตนาว่าเราไม่ได้ไปอยากได้ของเขา ขอบคุณค่ะ
วัวอยู่บ้านแก
ถ้าพูดถ้าพูดถ้าพูด
ไม่ถาม
ตามกฎหมายอ่ะ
ถาม
หนูไม่ได้มาบวกเพิ่มสองหมื่นสามหมื่น
โอเคโอเค เธอไปคิดมาเท่าไหร่คิดมาแล้ว
อืม
เออ
หัก
นั่นแหละมัน
เออนั่นแหละเอา
หักล้างกันก็จบ
มันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วมันมีใบเสร็จอยู่
ง่ายๆกันเออนั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้ว
อืมอืม
เธอไปคิดมาหมด
อืม
เท่าไหร่กี่ปีปีเท่าไหร่จะได้หักล้างหนี้สินกันหมดไป
อืม
อืม
เออ
เอาให้จบวันนี้เลยเอามาเลยคิดมันจะได้
อืม อืม
นั่นแหละ
ลงตัวไม่ต้องไปยืดเยื้อ คุณก็วันจันทร์ละ ต่างคนต่างทำงานแล้วใช่ไหมล่ะ จบวันเดียว
เอง
ไอเราน่ะยอมทุกอย่างโพดเพิด โอ้โห
มึนหัวยังไม่หายเลยนี่เวียนหน้าอีก
อะไรขนาดนั้นเรื่องแค่นี้เองเรื่องแค่วัวไม่เคยมาเกี่ยวหญ้าไม่เคยมานี่ถ้าฟ้องร้องกันเนี่ยแพ้
ถ้าฟ้องเนี่ยแพ้นะครับ
แพ้เลยบอกให้
บัวต่อให้เป็นบัวของของป้าก็จริง แต่ครอบครองลุงจ่องเลี้ยงเลี้ยงมาอยู่ในพื้นที่ ลุงจ่องมีมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความมาลักทรัพย์ในบ้านได้ เพราะว่า เนี่ยมันเป็นใช่นี่มันเป็น
ลุกยามวิการ
พวกยาพิการอีก
บ้านของแก ต่อให้เป็นบัวของป้า
ลุง
อืม
มารีก็ช่าง
ใช่หนูพี่ไม่ได้บุกรุกสามพยานพี่
อืมอืมอืม
ใช่
โทรหาลุงแล้วพี่พี่คุยกับลุงแล้วเออ
ไม่พูดถึงนะแล้วพี่ก้องไปโพสต์อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับ
ใช่
ผมอ่ะ ผมดูดูดูความเคลื่อนไหวหมด
อืม
มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ผมเหมือนกัน มันก็ไม่ถูกต้อง
อืม นั่นแหละแต่ว่าถ้าถามว่ามันเป็นสินสมรสไหมคือก่อนหน้านี้น่ะจูงวัวมาน่ะตอนที่ลุงกับแม่อยู่ด้วยกันน่ะวัวมันมากกว่านี้อีกพยานมีเยอะแยะพยานบุคคลมีเยอะแยะ
มันมีพยานแต่มันไม่มีหนังสือจดทะเบียนเหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะว่า
อืม
บัวตัวนี้เป็นชื่อบุคคล
อืม
แต่นาง
ใด
ใช่นั่นแหละ
นางเนอะ
แต่
ถ้าพูด
มัน
ถ้าลุงจ๋องอ่ะ
ไปน่ะ
มัน
ไปเอาบัวไปขายอยู่ที่บ้านสโหนอ่ะ
มัน มันตายเบิ้ง ก็แบ่งให้คนนู้นคนนี้เบิ้งเนี่ยพูดถ้าถ้าพูด
เออ
พูดบอกตรงๆด้วยอย่างนี้นะเนาะก็เคยโอนก็ให้ตัวหนึ่งให้ยายรินด้วยเนาะ
นั่นแหละอืม ใช่
เออ
ใช่แต่
อาจารย์โตก็ไปเอาเอาไปอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่
นั่นแหละนางแล้วแล้วแล้วถ้าอยู่บางทีมันก็แก่ตายก็ที่ตายสำเร็จเนื้อกันตรงนี้อีกอีกตัวหนึ่ง
อืมใช่มันมันก็มีลูกขึ้นมามันก็มีแก่ตายมันก็มีขายไปบ้างเออ
ผลสุดท้ายเนอะ อยู่อยู่อยู่แค่ตัวเดียวลุงเอาไว้ในโรงสีนะนาง
อืม
เออเออไว้ในโรงสีนี่แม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 ่ที่ที่นานเรียกเนี่ยแม่นั่นแหละอยู่ตัวเดียว เออนั่นแหละและและและได้ลูกมันมาสองสองตัวนี่นี่ลูกลูกสองตัวแม่แม่แม่เฒ่าที่ลุงขายไปนี่เออลูกมัน แล้วแล้วก็ อยู่ ได้มาแค่นั้นแหละแล้วก็มีลูกมันก็ที่แล้วก็มันออกมาก็แบ่งกันขาย
นั่นน่ะ เครื่องตัดยาน่ะนะจะเปลี่ยนใบมีด
สองสามตัวอะไรตัว
เดือนหนึ่งรู้เท่าไหร่ ช่วยแกด้วยค่าน้ำมันค่ายาค่าอะไรน่ะค่าใบมีดค่าอะไรอ่ะ
โอ้
ผมเห็นแกทุกเช้าทุกเย็นเนอะพวกตัดหญ้าตัดอะไรเงี้ยไม่เคยมีใครมาสนใจเลยเรื่องบัว
ไม่ไม่อืมอย่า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 อืมอย่า อย่า อย่าไปคิดถึงขนาดนั้นเลยไม่เอาไม่เอาไปอย่าไปต้องไม่ต้อง
แล้วมันก็ แล้ว มันก็ไม่ผิดที่แกจะขาย
ใช่ก็พี่ไม่ได้ว่าอะไรเออเนี่ยคือขายแล้วก็แล้ว
ใช่ แล้วพี่ก้องเขาไม่โอเค ใช่
อืม
มันไม่ผิดที่แกจะขายเพราะว่าแกเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มแรก
อืมแต่ว่าพี่พี่มาแค่ติดว่าทำไมลุงขายลุงไม่บอกบ้างแค่นี้เองพี่
อืม
ถาม
ไม่ได้
เออ
ว่า
ว่ามา
นั่นแหละ
นี่นี่ผมจะพูดให้ฟังนะทำไมขายถึงลุงไม่บอก
เออ เออ
แล้วตอนที่ลุงเลี้ยงทำไมไม่ไม่ไม่มาดูแลลุง ไม่มาดูบัวเป็นยังไง
อืมเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่มาพี่มาพี่มาตลอดเออไม่ใช่ว่าไม่มาถามลุงพี่ไม่ใช่ว่าพี่หายไปเลย
แล้วเราจะมาเรียกร้องว่าขายทำไมไม่บอก อ่า แล้วถ้าแล้วทำไม ทำไมทำไมจะมาบอกว่า
ไม่ไอ้ตรงนั้นไม่ติด ติดตรงที่ว่า ลุงขายไม่บอก
แค่นั้นเองเออที่ติด
เราถ้าลุงขายลุงขายไปแต่งงาน ลุงขายไปบวชขายอะไร ขายไปให้ใครบอก
เออพี่ไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดเรื่องเงิน
ไอ้นี่ ถ้าจะเอาเรื่องยุงก็คือคุยทนายแล้ว แจ้ง
ลุงเขาถามว่าคุยทนายกับใคร
เขาถามว่าคุยทนายกับคนไหนคุยกับทนายคนไหน
ไม่เราต้องคุยก่อนว่าเบื้องต้นผม ถ้าจะคุยกับลุงก็ต้องมีคนหนึ่งดูมรดก ถึงจะแจ้งลุงได้เขาไปแจ้งเนี้ยไม่ได้
อืม
เราต้องตั้งคนดูแลมรดกหนึ่งคน ถึงจะเอาเรื่องลุงได้
แต่ว่าเรา
มรดกคืออะไร
วัว
ฮะ
วัวครับ
วัวมันมาพวกเธอก็ไปกี่ตัวแล้วฮะ
มันมาตอนแรกอ่ะ ไม่ได้มาด้วยทีเนี้ยลุงอาสาแม่เลย
ฟัง ฟังฟังพี่
มันมันมี
ฟังฟังก่อน
ไม่ผมไม่ได้ติดเรื่องนั้นผมติดตรงที่แกแกจะขายขายกี่ตัวก็ได้ ติดตรงที่ว่า แกไม่บอก แกไม่บอกเฉๆสิทธิ์สิทธิ์ใช่ไหมจะได้
มันสิทธิ์ของแกที่จะขาย อ่าสิทธิ์
มันสิทธิ์ของแกนะ
มันวัวอยู่บ้านแก
ไม่
ถ้าพูดตามกฎหมาย
ถามแกแล้วว่า แกจะเลี้ยงไหม
อืม
ตอนที่แม่เสียถามแกแล้ว
ใช่เพราะว่า
ถ้าแกไม่เลี้ยง
ตอนนั้นเราเอาวัวไปเลี้ยง
ก็แบ่งกันจบตอนนั้นแกบอกว่าแกจะเลี้ยงเอง
อ่า
แค่นั้นเอง
เลี้ยงเอง
ใช่
เลี้ยงเองทำไม
แล้วที่เธอเอาวัวไปล่ะเธอได้เอาไปไหม
ไม่
ไม่ได้เอาไป
ไม่
ตั้งแต่
ไม่มีลูกคนไหนอะ
ตั้งแต่
ไม่มีคนไม่มีลูกคนไหนเอา
อ่าเรื่องวัวจบ
อืม
อ่าจบนะเรื่องวัวนะ
อืม
เราเราจะ
แล้วทีนี้อะไรอีก
เออแล้วจะ
จะให้แกรับรับผิดชอบแบบไหนพี่
อ่า
ไม่ไม่ต้องรับผิดชอบหรอกเพราะนี่ก็
ก็คือปล่อยมันจบไปแล้ว
ปล่อยมันจบแล้ว
พี่พวกพี่คือจบไปแล้วเรื่องวัวพี่ไม่เคยติดใจอะไรเลย
ก็คือลุงทำแบบนี้
เขาไม่ได้ติดใจ อะไร
เรื่องวัวไม่ติดใจเรื่องวัวนี่คือจบ
แล้วทีนี้พี่มาติดใจที่นะเขามีบอกว่าแม่เอาเงินไปปล่อยเจ็ดแสนซึ่ง คือไปปล่อยตอนนั้นตั้งแต่ลุงเกษียณลุงเกษียณมากี่ปีแล้ว อืม คือพี่น่ะ พี่แค่รู้ว่า คนชื่อนิ่ม คนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่า เออ ยังไงมีแต่แม่บอกว่าให้ไปเก็บกับคนนั้นให้หน่อยไปเก็บกับคนนี้ให้หน่อย แค่นั้น แต่ว่าถามว่าเท่าไหร่น่ะ คือแกพูดแต่ว่าเราไม่มีหลักฐาน ซึ่งตอนเนี้ยที่กหามันก็ไม่มีมีแค่ยอด คือแกไม่ได้เขียนไว้ แล้วถามว่าเงินเจ็ดแสนแกปล่อยหมดเลยไหมพี่ก็ไม่รู้ อ่าพูดพูดตรงๆนี่แหละ
เรื่องเงินมีลายลักษณ์อักษรไหมล่ะ
เออ
จะตามให้
ใช่ คือทุกคนไอ้ก้องก็อยากตามให้ตั้งแต่แม่ป่วย คือเราไม่รู้
ที่มีแต่
คือแกเขียนไว้แต่ว่ามันไม่มีชื่อ
ถ้าตามถ้าบอกจะตามให้แต่ไม่ไม่รู้ไงว่า
อืม
ของคนทำยังไง
นั่นแหละ คือพี่น่ะรู้รู้ยอดว่าคนนี้คือแกพูดเหมือนยายคนเนี้ยสามหมื่นในลูกยายละตีเนี่ยแกก็พูด แกจะขอแค่วันละร้อยวันละห้าสิบบาทเขาก็ไม่ให้แต่แม่บอกว่าสามหมื่นแต่เราไม่มีหลักฐานไงก็เลยถามว่าเราจะไปเอายังไงกับเขาหนูรู้หมดยายยิ้มสามหมื่นอีนิ่มหกหมื่นยายสำรานสองหมื่นหนูรู้หมดยอด แต่แค่เราไม่รู้ว่าแกจดไว้ตรงไหนยังไงแค่นั้นเอง
ถ้าเรื่องเงินมีลายลักษณ์อักษรเราบอกตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่รู้ ตอนนั้นก็ไม่ได้ยุ่งเห็นก็อยู่ด้วยกันแม่ก็อยู่
อยู่คือการเขียนว่าค้างยอด
นั่นแหละเพราะแล้วนี่ไม่มีการเขียนไม่มีอะไรผมไม่ได้ตามให้
แล้วมันเป็นยืมแบบปากเปล่าอย่างเงี้ย
มันปากเปล่าให้กันอย่าง
นั่นแหละ
มันมัน
มัน
มัน
ไปตามยังไงอะ
น้อยน้อยเมื่อไรต่อไรตรงไหนอีก
นั่นแหละ
เห็นแกเองไม่เคยได้ดู
หนู
เองไม่เคยได้ตาม
ไม่เราไม่หนูไม่เคยนี่ไง
เห็น เห็นเห็นเห็นแต่ตอนเย็นเลยนิ่มแต่ก่อนเห็นมา
เอา ใส่ใส่เลยก็ได้นี่ของป้าของพี่ใหญ่
ใช่เงียบไป
เก็บมันไม่มีหรอก
ไม่เอามาให้แก
แก๊ปอยู่ไหนไม่รู้อันเนี้ยอัลบั้มรูป
นาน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 ไปก็
เอาอัลบั้มลูกกลับไปได้
นั่นแหละคือนางนางน่ะลูกแค่นั่นแหละ คือตอนแกป่วยแล้วแกก็พูดว่า
แกก็
ไปเก็บเงินกับคนนั้นคนนี้นั้นก็ได้แต่ไปเก็บแต่ว่าไม่รู้ไง
นี่แกเคยซื้อทองจ่ายเขาด้วยนะซื้อทองให้ให้เขาผ่อนอีก
นั่นแหละ
ผ่อนทองผ่อนอะไรก็ดี
เราไม่รู้ไงถามว่าหนูอยากได้เงินกลับมาคืนไหมหนูก็อยากได้แต่หนูไม่รู้ไปตาม
เออเออมันมันเห็นแต่กล่องทองน่ะกล่องทองแกรู้ตั้งหลายเลยที่แกซื้อถึงหนึ่งถึงหนึ่งให้ให้ให้เขาผ่อน
เอา
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไอ้แป๊บมึงกับหนูมามันจะมาอยู่หรอ
มันจะมาอยู่มันจะของของมันยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บไว้ให้หมด
หาไม่เจอ
ก็หนูก็ถึงถามว่าอันนี้มาเก็บของก็คือไม่เผาผีกันแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ก็ยังพี่ก็ยัง
มันไม่ไปถึงขนาดนั้น
ก็หนูเลยพากันเสียงดังใส่กันก็ตกใจหมด
นะ
ว่าอีหยังวะ
ไอ้ไอ้พวกเราศาสนาพุทธเนอะนางมันไม่อย่าอย่าไปพูดถึงขนาดนั้นไม่โอ้ย
มาหนูมาหนูก็มาเห็นพากันเสียงดังเก็บของไล่เงินอะไร
ก็หมายหมายถึงอธิบายแต่
กัน
ไม่ใช่ว่ามันไม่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 อยากถึงขนาดนั้นอย่าอย่าไปพูดมันอย่างนั้นมัน
หนูจะได้รู้ว่าหนูต้องเก็บของ
มันไปว่าเขาเขากับคนมันมีศีลน่ะพูดอย่างนี้น่ะอืมอย่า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 พูดเด็ดขาดไอ้เรื่องถึงขนาดนี้
รถเนาะเอาไปคืน
มันจะลาม
เพราะว่าเห็นพากันไล่เงินไล่อะไรทำเหมือนกับไม่เคยอยู่ด้วยกัน
อยู่คือตอนเนี้ยหนูไม่มีรถ แล้วรถมันเป็นชื่อหนูหนูก็เลยว่าเออหนู
ให้นั่นแหละนางเอาไปเอาไปเออ
เพราะว่าหนูก็ไม่มีรถถามพวกนานะดูหนูไม่มีรถ
อืมอืม
เพราะหนูหย่าแล้วหนูก็ไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละเป็นง่ายๆเอา
เต็มตู้เลย
เพราะว่าตอนแรกหนูคุยกับลุงเมื่อวานเนาะหนูก็ไม่ได้ว่าเออมันจะเป็นลุงมาไล่เอาเงินตั้งแต่หนูจ่ายค่างวดรถสิบสามปีที่แล้วเนาะหนูก็เลยมาคิดว่าโอ้โหแล้วหนูนะไม่ใช่ว่าหนูไม่เคยดูแลลุงเลยหนูก็ดูแลลุง
นั่นนั่นเนอะทางทางทวีเขาเขาเคยรู้เคยเห็นมามาอย่างนั้นน่ะ
ใช่
เขาบอกเขาบอกกันตรงๆจะไม่ได้อะไรเอาดอก
นั่นแหละ
อะไรอะไรที่มันเคยผ่านมาแล้วนะ
นั่นแหละถามดูว่า
ที่มันหมดไปน่ะ
หนูก็รู้ว่าคนนั้นคนนี้ใช่
มันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ
หนูเป็นลูกหนูก็ไม่ได้คือแม่ก็ไม่ได้พูดกับหนูทุกเรื่องเนาะ
นั่นแหละ
ก็เอาอย่างนี้
ไม่ทำอย่างนี้อย่าง
ถ้าไม่เอากันก็เอาสมุดมาคืนแกไปแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเงินที่ส่งคือมันหายไป เงินที่เธอส่งค่าชำระกิจน่ะมันไม่มากถึงหมื่นหรอก
ถึง
แต่เธอที่เอาไปมันถึงหมื่น
ถึงถึงหมื่นหนูไล่ไปแล้วหมื่นกว่าบาท
อ่านั่นแหละ
แล้วค่าสมัครอีก
นั่นแหละ
ตอนสมัครตอนนั้น
ให้แกคืน
ถ้าแกคืนจบ
ก็ใช่ไม่พี่พูดถึง
แล้วไอ้เงินที่เงินเงินที่เธอไปหมื่นแปดจะไม่ต้องคืนให้แกต่างคนต่างหายจบกันไป
คือเงินที่ค่ะเงินที่ค้าภารกิจทำไมถึงต้องเอาคือเอากับผู้ที่รับรับช่วงต่อไปไม่ได้ว่าเอาให้ลุงเอากับคนที่สมมติว่าลุงให้บิ๊กหรือว่าเออบิ๊กเอาเงินส่วนที่พี่จ่ายไปมาให้พี่แค่นั้นเอง
ไม่ก็ก็หักที่เธอเอาของของลุงไปไงก็คือจบ
ตอนที่ลุงให้ตอนนั้นน่ะคือลุงให้ในฐานะเป็นพ่อแต่ตอนนี้หนูคือเป็นคนอื่น
เธอไม่พูดเรื่อง
ต้องมองแบบนี้
เธอจะเอาอย่างเดียวได้ไงอ้าวเธอไม่คิดตรงนั้นหรอ
เอาเพราะว่า
มันต้องเงินแกตามจริงเธอไปมากกว่านั้นน่ะ เอาไปมากกว่านั้น
หนูก็ให้ลุง
เธอก็เอาไปปล่อยเหมือนกันแต่เธอไม่พูด
หนูไม่เคยเอาไปปล่อย หนูไม่เคยเอาไปปล่อยค่ะ
ถ้าอย่างนี้พูดอย่างนี้ก็อาจเสียไว้แจ้งได้นี่กล่าวหาแล้ว
อืม
ดูตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ใช่ไหม
อืม
กล่าวหาว่าคนนี้เอานี้นี่แล้วเองไม่มีหลักฐาน
อืม
ถามตำรวจ
ก็ลอยๆไป
ไม่ให้
แล้วต่างคนต่างลอยไง
งั้นงั้นนี่ก็คือคืนให้ลุงไป
อะไร
แล้วก็ไม่ต้องเอา
เออมันก็จบ
แต่ผมไม่เคยเอาลุงเลยถามลุงผมไม่เคยยุ่งเรื่องนี้ แต่ผมจะมาดูว่าที่ผมเข้ามาดูเฮ้ยอะไรอยู่ลุงเป็นอะไร
มันจะได้จบจบกันไปเพราะว่าไอ้ที่เธอเอาของของลุงไปก็คือมันจบกันไปแค่นั้นแหละต่างคนต่างอันนี้ไปมันนี่มันชัวร์ที่สุดแล้ว
เออ
พอให้ลุงไปไม่ต้องเอาอะไรหรอก
เรื่องของเรื่องคือแบบทำฌาปนกิจให้ลุงเผื่อวันหนึ่ง
มันไม่ได้
เสียเราไม่ไม่แบบอาจจะแบบอยากได้ไปพูด
มันมันมันเป็นคนคัดค้านได้ คือเราเราเราไม่ใช่ทายาทเราไม่ใช่สายเลือด
ก็คืออยากเป็นผู้ผลประโยชน์
เพราะว่าพี่นะไปจ่ายค่างวดรถรถเขาจะมายึดที่ตรงตรงนี้แหละ เอาของลุงไปสองหมื่นแล้วสิ้นเดือนพี่เอามาจ่ายลุงห้าพันแล้วหลังจากนั้นพี่เอาไปจ่ายค่าพี่ไปยืมจ่ายค่าดอกไม้
อันนี้มันซ่อมได้ไหม
แล้วก็พี่เอาไปจ่ายค่าดอกรถสองพันนี่ที่สองพันนี่เพิ่งเพิ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์นี่เองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ ก่อนที่ก่อนที่รู้ว่าลุงจะแต่งงาน อืม
ผมก็ไม่รู้นะเอายังไงลุงเอาตามตามนั้นแหละลุงจะเอายังไง
เออเออนั่นแหละก็
จบจบกัน
จบไป
เออจบ
ก่อนไปนั้นน่ะเอามาเอามาคืนได้
เนี่ยไม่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 
พี่พวกผมก็ไม่ได้อยาก
ต้องไอ้นี่หรอก
แต่ลุงเนี่ยจะไปบอกกับที่บ้านผมก็เป็นห่วงแล้วด้วยความเป็นหลานใช่ไหมพี่
ใช่ใช่พี่เข้าใจอยู่
เออเป็นหลานผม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 จะไม่ยุ่งก็ไม่ได้เพราะแกก็อยู่ตัวคนเดียว
ใช่
ผมยังไม่รู้เลยว่าแกแต่งงานกับอ่าใครนะป้าดัดใช่ไหม
ใช่คือ
ใช่ทีเนี้ยปัญหาของลุงผมก็ต้องเข้าเข้ามาผมก็ไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมเป็นกลางพี่
ใช่
ก็ฟังเหตุผลนั่นแหละเอาเลยพี่จะเอายังไงแค่นั้นก็จบ
ก่อนหน้านี้ ก่อน ก่อนหน้านี้ที่พี่ไม่เข้ามา เพราะว่าลุงมียายใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้พี่ถามว่า ลุงลุงคบกับยายจริงไหมพี่รู้จากบ้านตะมัวเนาะพี่ก็มาถามลุงก็ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกคือลุงปฏิเสธพี่มาตลอด พี่จนพูดว่าถ้าลุงจะแต่งงานให้ลุงบอกนะ พี่ยังพูดแบบนี้เพราะว่าพี่คุยกับพี่สาวอยู่เมืองนอกว่าเออถ้าลุงจะแต่งงานก็จัดงานแต่งแกไปอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นแกทางเลือก แต่ลุงก็ปฏิเสธพี่ตลอด พอหลังๆมาเออพี่เขาเขาก็พูดกันหนาขึ้นเพราะพี่มาพี่ก็ไม่เห็นเห็นอยู่บ้านยายพี่ก็เลยเออ เริ่มเราเริ่มไม่เข้ามา เพราะว่าลุงมีคนใหม่
ครับ
คือในฐานะเราคือเราลูกเมียเก่าเนาะพี่ก็เลยไม่เข้ามาช่วงหลังๆเนี่ย ก่อนหน้านี้พี่เข้ามา ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เข้ามา พี่มีอะไรพี่ก็ซื้อของมาฝากพี่ไปตลาดพี่
พอพอแกแต่งปุ๊บแกขายวัวปุ๊บพี่ก็ไม่พอใจเลย
ไม่
คือไม่ไม่พอใจ
ไม่คนอื่นพูดไง
ไม่พอใจคือลุงไม่บอกแค่นั้นเอง
แล้วขายตอนไหนก็ไม่รู้
ติดใจว่าพี่จะเอาเงินมานะลุงขายวัวเท่าไหร่ไม่
กี่ตัวพี่ก้องสามตัว
เออ
แต่ลุงขายล่าสุดอะตะก็มาช่วงมาบ่อยๆก็มาบ้านนี้บ่อยนะบางทีก็สวนกับนักข่าวมาบ่อยอยู่
อืม
มาดูเฮ้ยวัวอะไรแต่ลุงก็วันที่วันที่แต่งเสร็จนะก็มาเลยบอกพี่แกนเลยโทรให้ให้มาเอาวัวกลับ ก็เลยเห็นมีตัวเดียว พี่แกก็เลยถามลุงลุงบอกว่าขายแต่นั้นลุงไม่บอกเลย
คือพี่น่ะ พี่รู้มา
ส่วนเรื่องเงินก็ไม่เคยยุ่งอยู่แล้ว
ลุงขายวัว ลุงขายวัวตัวหนึ่งได้หมื่นหนึ่งแต่งงาน เออพี่ก็ว่าเออพี่ก็ถามแก๊ปว่าแก๊ปวัวเหลือกี่ตัววัวมีสี่ตัว ถ้าลุงขายตัวหนึ่งมันต้องเหลือสามตัวเนาะคือตอนนั้นพี่คิดว่าไอ้สามตัวเนี่ยพี่ก็จะมาคุยกับลุงว่าเออถ้าลุงไม่เลี้ยงเราก็ขายไปเลย
เป็นวัวใครพี่แก
วัวตั้งแต่สมัยวัวเก่าเออ
พอแล้วจะพูดอะไรพูดแล้วก็กลับไปกลับมานานๆไปลุงไม่สบายด้วยเออนั่นแหละ
เก็บของไว้
นั่นแหละลุงไม่
จบไปจบไป
นั่นแหละ พี่ก็รู้ว่า
อันนี้หายแล้วบ่เนี่ยล้มอะ
ยังเลยนี่เวียนนาอยู่เพราะนี่มาจากล่างแผลเมื่อกี้นี่
มันดื้อแล้วขายจริงเลย
นี่แค่แค่นี้แล้วก็โซฟาไม้แล้วก็ของส่วนของไอ้แก๊ปแค่นั้นเองพี่เอาเนี่ยไอ้ที่นี่คือเอาเสื้อผ้าแม่กับ
แต่มันคนไม่ได้ก็ขายซาเล้งง่ายหาแกมันช้า
เดี๋ยวเอาใส่ซาเล้งก็แล้ว
ไปสองรอบไปเนี่ย
นี่ใส่มันชนกันได้เนี่ยใหญ่
เก็บเก็บไปจะได้
จบจบไปพูดกันง่ายๆ
นั่นแหละเออ
อะไร
อันนี้มันขายได้ไหมเนี่ย
เขา
จากเย็บผ้าดิอยากได้
แน่นอนพกไม้ที่แม่รักนะรักนะ
เออ
ทำไมสับ
เอากลับคืน
รถรถ
สะสมบัติของ
ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์เอาไป
ใช่รถมอเตอร์ไซค์เพราะมันเป็นชื่อพี่พี่ตอนนี้คือพี่ไม่มีสมบัติอะไรเลยพูดง่ายๆนี่แหละ คือสมมติว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เนาะมันเป็นอะไร
เอาเก้าอี้ออก
ถามจะคิดซบอะไรก็เอามาให้แกคืนไป
นั่นแหละมาคืนให้หมดแหละ
แกใช้ใครก็เรื่องแต่แกไป
นี่พี่เก็บ
ฮะ
มันหนักมากนะ
มันเป็นเสื้อผ้าป้า
เสื้อผ้ากับอัลบั้มลูกงานแต่งนะน้อยพี่เพิ่งเห็นเอาแม่
หนูเพิ่งเห็นรูปน้อยๆเมื่อกี้เอง
แต่ว่าแม่จะเก็บของไว้
เก็บ
เก็บเก็บของ
ถ้ามันหนักก็ลาก
แนนช่วยไปกล้องว่ะ
เรือไม่จอดข้างหน้าเลยว่ะ
โอ้
เออขับขับเข้ามาแล้ว
ไปหาแก๊ป
ไม่หามันโทษ
ไม่บอกน่าจะเอารถยนต์มาเนาะมาหนูขนเอง
มันหนักมันเวียงไม่รู้ไม่เวียงไม่อะไรหรอก
ไม่หนูไปช้าๆไปช้าๆกันเลยเก่ง
หน้าแกอยู่ตรงนี้เนาะ
ไหนตรงไหน
ตะกร้าตรงข้าวสาร
เอายกไหวไหมลากไว้ก่อนดิ
ไม่มีแล้ว
ตอนที่แกเสียไปอยู่ตะกร้าหนึ่งเนี่ย
พี่เอาไปแล้ว
โอ้ยไม่ได้หนักขนาดนั้น
มันเป็นลูกมันเป็นเสื้อผ้า
ทำไมหนูไม่หันหลังเข้าใช่ไหม
ไม่รู้
ของที่เราเอาออกมาวันนี้มีแค่นี้ค่ะ เสื้อผ้าแม่เราหนึ่งลังนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัว แล้วก็อัลบั้มรูปและเอกสารสมุดหนังสือของลูกๆหลานๆอีกหนึ่งลังค่ะ แล้วก็เก้าอี้ไม้โซฟาที่บอกก็คือชุดนี้นะคะ หนึ่งชุดค่ะ มีโต๊ะกับเก้าอี้หนึ่งตัวค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะคะ และที่สำคัญสิ่งสุดท้าย วัวหนึ่งตัวที่เขารอดออกมาจากโรงฆ่าสัตว์ค่ะทุกคน เขาก็โดดลงจากรถ แล้วตอนนี้ก็ยังตื่นกลัวเพราะครอบครัวของเขาไม่อยู่แล้ว ถ้าเราเอากลับมาได้ก็เอากลับมาค่ะ แต่ถ้าเขาดื้อหมายถึงเขาเลือกชีวิตของเขา เราจำเป็นจะต้องขายค่ะทุกคน เพราะเขาตื่นกลัวตกใจไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยค่ะ ถ้าใครอยู่บุรีรัมย์ก็ช่วยหนูเอาวัวกลับบ้านได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ คลิปสุดท้ายที่จะพูดถึงเรื่องลุงจริงๆค่ะ